ครับขอบคุณครับขณะนี้ผมและทีมงานศูนย์ข่าวภูมิภาคททบห้าจังหวัดขอนแก่นนะครับมาปักหลักอยู่ที่นี่นะครับเพื่อ ติดตามการเลือกสวรอบที่สองของจังหวัดขอนแก่นบรรยากาศก็คึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นสถานที่เลือกสวระดับจังหวัดซึ่งเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนได้มีการเลือกตั้งสวระดับอำเภอจากยี่สิบกลุ่มในยี่สิบหกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การเลือกระดับจังหวัดจำนวนสี่ร้อยหกคนบรรยากาศก็คึกคักขึ้นครับโดยก่อนการเลือกสวเจ้าหน้าที่ประจำกลุ่มเลือกตั้งได้มาจัดเตรียมสถานที่พร้อมนำอุปกรณ์มาเตรียมพร้อมเลือกสวไม่ว่าจะเป็นบัตรเลือกป้ายคะแนนหีบบัตรรวมทั้งการจัดบอร์ดข้อมูลแนะนำตัวผู้สมัครสวทั้งยี่สิบกลุ่มซึ่งมีนายไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยนายวัชระศรีสารผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานในการดำเนินการจัดการเลือกสวของจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าการเลือกสวระดับจังหวัดได้ใช้สถานที่ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นเป็นสถานที่จัดการเลือกสวโดยจะจัดแต่ละกลุ่มเป็นบอร์ดฝั่งซ้ายสิบบอร์ดฝั่งขวาสิบบอร์ดสำหรับขั้นตอนการเลือกสวระดับจังหวัดไม่แตกต่างกับการเลือกระดับอำเภอซึ่งมีขั้นตอนดังนี้คือผู้ได้รับการเลือกระดับอำเภอเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันไม่เกินสองคนเลือกตนเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคนไม่ได้ซึ่งผู้ได้คะแนนสูงสุดห้าคนแรกเป็นผู้ได้รับการเลือกไปสู่การเลือกขั้นที่สองขั้นที่สองได้มีการแบ่งสายเป็นสี่สายโดยการจับสลากแต่ละสายประกอบด้วยจำนวนกลุ่มเท่ากันให้ผู้ได้รับเลือกขั้นแรกเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน ได้กลุ่มละหนึ่งคนแต่จะเลือกกลุ่มเดียวกันหรือเลือกตนเองไม่ได้ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดสองอันดับแรกของแต่ละกลุ่มเป็นผู้ได้รับเลือกไปสู่การเลือกระดับประเทศต่อไป ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยภาพรวมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวระดับจังหวัดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับช่วงนี้กลับไปติดตามข่าวที่น่าสนใจจากทางกรุงเทพมหานครครับ